เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดกับพี่แจนเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะคะ ด่านนี้สวยแน่นอนเพราะว่า map นี้นะคะ มี Roblox map นี้มีชื่อว่าหลบหนีจากหอคอยของ Mister เอ็ม อาร์ Denasaur นั่นเองนะคะ นั่นก็น่าคือน่าจะเป็นหอคอยของไอ้เจ้าหมาป่าตัวที่โหดร้ายที่สุดนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวกติกิริยาเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคน ไป เริ่มเล่นกัน เพิ่งเคยเข้ามาเล่นกันครั้งแรก กดเลย ใครกดเข้ามาดูช่องของพี่แล้วนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ คอมเมนต์แต่คำพูดในสิ่งที่ดี จะทำคลิปสนุกให้น้องๆดูทุกวันเลยนะคะ สัญญา โอเค ถ้างั้นพร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลย ไป ว้าว เจ้าควาย ที่นี่ที่ไหนอะสนุกจังเลย นั่นนะสิแจน ไปไม่เคยมาอยู่ที่นี่กันมาก่อนเลย ไป กระโดดเด้งดึง อ๋อ มันจะกระโดดเด้งดึงอย่างนี้ใช่ไหม ดึง หอคอยสูงอยู่นะ ไปถึงชั้นบนสุด แล้วก็จะสู่เส้นชัยใช่ไหม ฮึบ โอ้แต่กระโดดสูงเหมือนกันนะ ถ้าเราตกลงไปในน้ำไม่หวังเราตายแง่แก่เลยอะ เราต้องโดดหนีออกจากที่นี่ให้โดยด่วน ว่าถ้าถึงเส้นชัยเราก็จะผ่านนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นที่ลูกโป่ง ดึง วิลูกโป่งเด้งดึงด้วยมีสีเขียวสีเหลือง สีชมพู สีแดง แล้วก็สีม่วงนะคะ ดึง วิเส้นทางสายลุงน่าเดินมาก แต่ว่ามันจะหายไปทีละอันนะ ดูสิทุกคน จริงอะเจ้าควายมันจะหายไปทีละอันแล้วรีบเดินดีกว่า นี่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 โอ้โห เกือบ ตอนนี้เรามาอยู่กับลูกโป่งตรงนี้แล้วนะคะ ลุงกินน้ำที่เคยบอกแชทกันทุกคนแล้วนะว่าจะมีเฉพาะเจ็ดสี ไม่มีสีชมพู สีชมพูเป็นเทพนิยายที่เป็นตัวอย่างที่เขาทำให้เราดูเท่านั้นนะ ก็จะมีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวฟ้าน้ำเงินแล้วก็ม่วงนะคะ ประมาณนี้แต่ชมพูไม่มีนะ แค่เติมส่วนได้ ฮัลโหลลูกโป่งสีเหลือง สีม่วง มีเขียวแก่กับเขียว เขียวอ่อนด้วย แล้วก็ชมพูแล้วก็น้ำตาลนะคะ อุ้ยอันนี้เหมือนเครื่องม้าหมุนเล่นเลยนี่มันคืออะไรอะเจ้าควาย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์แต่สนุกมากเลย ขึ้นกันเอ๊ะโอ้โหทำไมกระโดดไม่ถึงอะฉันตายเฉยเลยอะดูสิ อะไรอะตายเฉยเลย เดี๋ยวรอจังหวะ โอเค นี่ไง พอเรารอจังหวะเราก็จะสามารถขึ้นมาได้แล้วนะคะ ฮึบ รอจังหวะ รอมันไปส่ง ฮึบ ได้แล้ว ด่านต่อไปนะคะ ตอนนี้ด่านแปดแล้วคืออะไร อุ้ย เป็นรูปดาวเด้งดึงนะคะแชท ดาวมีสีน้ำเงินสีเหลือง สีแดง ชมพู เขียว วิบันไดสีรุ้งสวยมาก ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ ที่พี่บอกว่าลุงกินน้ำมีเจ็ดสีสามารถดูย้อนหลังกันได้นะคะ โอ้โห ไอ้ยะ นี่คือเครื่องบินเหรอเนี่ย โอ้โหเหยียบไม่ตรงจังหวะตกเลย พี่เหยียบไม่ตรงจังหวะตกเลยอะแชท เนี่ยเนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้ว อ่า นี่คือเครื่องบินมี อุ้ยมีเขียวอ่อน เขียวเข้ม น้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อน แล้วก็ฟ้า แดง ชมพู แล้วก็เขียว เข้มเหมือนเดิมนะคะนี่ เสร็จแล้วเครื่องบินขอบใจนะที่บินมาส่ง ไม่เป็นไรด้วยความยินดีมีเจ้าควายตรงหน้าของเรา อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ท่าทางน่าสนุกมากเลย ตอนนี้เราจะปีนตรงนี้กันนะคะ จะไปถึงชั้นบนเมื่อไหร่ โอ้โห ยังไม่ถึงเลย ต้องถึงข้างบนสุดนู่นเลยนะคะ ดึงเรียบร้อย อุ้ย อันนี้มันคือเครื่องไอ้นี่นี่ที่มันหมุนหมุนไปหมุนมา มันคืออะไรอะเจ้าควาย นั่นน่ะสิแจน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮึบ ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ ชื่อดุบ อ่า มาแล้ว โอ้ย เกือบตกล่องแล้ว โอ้โห เราต้องเดินขึ้นไปตรงลูกโป่งเหมือนเดิม ด้านนี้มีสีรุ้งเต็มไปหมดเลยอะ ชอบมาก นี่คือสีเขียว ลูกโป่ง อู้ ลูกโป่งเวลากระโดดทุกคนสังเกตว่าจะเด้งดึงเหลือง แล้วก็ชมพู สีแดง สีม่วง สีขาว โอเค วิดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นโดนัทนะใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน ฉันชอบโดนัทที่สุดในโลกเลย เอากลับไปกินที่บ้านได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ของของเรา น่าจะเป็นห่วงยางรูปโดนัทแล้วแหละ ไม่น่าใช่ของกินแล้ว มีออกสีครีม สีม่วงออกขาวๆ แล้วแบบอ้วงอมชมพูอ่อนๆ อันนี้ชมพูอ่อน แล้วก็สีขาวๆผสมชมพูเล็กๆน้อย ม่วงอ่อนๆ อมกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ขาวอมเขียวเลย อุ๊ย ข้างหน้าของเราน่าจะเป็นบันไดสีรุ้ง ก็จะมีขาว แดง ชมพู ฟ้า เขียว เหลือง ประมาณนี้ค่ะ โอเค ปีนขึ้นไปเลย สีสวย ได้เวลาโดดเด้งหนึ่งตีลังกาแล้ว พร้อม จึ๊บ ดึง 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 ด่านสนุกมาก กดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ เป็นด่านของ เอ็ม เค อะไรสักอย่างอะ เฮ้ย เอ็ม อาร์ Chris Art น่าจะเป็นเจ้าหมาจิ้งจอกนี่แหละ ไม่ก็หมาป่า ใครคิดว่าเป็นหมาป่าให้กดหนึ่ง ใครคิดว่าเป็นหมาจิ้งจอกให้กดสองนะคะ ฮึบ อุ้ย บล็อกอันนี้สวยมาก น่าข้ามมาก ขาวฟ้า น้ำเงิน ชมพู ส้ม เขียว เหลือง โอเค ระวังโดนเลเซอร์ อุ๊ย ทางหน้าของเรามีบันไดด้วยแชท เห็นไหม ทางหน้าตรงนี้มันมีบันไดด้วย ฮึบ โดดทีละสเต็ป แต่ว่าโดดขึ้นมาหลายเมตรเลยนะเนี่ยสูงเหมือนกันนะ สูงเหมือนกันนะแชท ฮึบ ทางบันไดทางเดินนี่มันเป็นสีเขียวใช่ไหมอะเจ้าควาย จริงแจนแต่เอาเป็นว่าเราต้องรีบ หาทางหนีออกจากที่นี่นะถึงแม้ว่ามันจะสวยงามมันจะสนุกแต่ก็ต้องหนี วิล่มสีรุ้งสวม สมกับแล้วที่เป็นล่มสีรุ้ง น้ำเงินเหลือง ฟ้าแดงเหลืองเขียวชมพูส้มน้ำเงินประมาณนี้นะคะ อ้ายเกือบตกลงไปข้างล่างแล้ว เราต้องกระโดดเด้งดึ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 ง นี่ ดึงเสร็จแล้วต่อไปโอ้โหอันนี้เป็นรูปดาวใช่ไหมอ่ะ ดาวหลากสีเลยอันนี้จะเป็นแบบสีเขียวอยู่ตรงกลางน้ำเงินอยู่ตรงขอบแล้วก็สีครีมอยู่ตรงขอบน้ำเงินอยู่ตรงกลาง สีขาวอยู่ตรงกลาง สีแดงอยู่ตรงขอบสีเขียวอยู่ตรงขอบสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางนะคะอันนี้ชมพูอ่อนอยู่ตรงขอบ สีดำอยู่ตรงกลางสีเหลืองอยู่ตรงกลางสีน้ำเงินอยู่ตรงขอบสีแดงอยู่ตรงกลางสีขาวอยู่ตรงขอบดาวสวยมากเลยแชท ด่านจ่วยมาก กว่าจะขึ้นไปถึงเส้นชัยมันอยู่ข้างบนนะดูเหมือนทางบันไดนี่มันจะแตกนะให้เรากระโดดข้ามขึ้นไปนะคะ โอ้โหมีบล็อกสีครีมหลากสีเลยม่วงน้ำเงินเขียวครีมแดงฟ้าเขียวแก่ เรียกว่าเขียวแก่แล้วกันไอ้แก่ปะ <laughs> ไม่ใช่เนาะวิข้างหน้าของเราคือไอติมเด้งดึงน่ากินน่ะฉันเอากลับไปกินได้ไหมอ่ะมีหลายสีเลยไม่ได้หรอก ทำไมอ่ะก็มันมีสารไงล่ะเออใช่จริงด้วยฉันลืมไปเลยอะเจ้าควายขอโทษนะไม่เป็นไรแจนรีบหนีออกจากที่นี่กันก็พอ น้ำตาลน้ำเงิน เหลืองชมพู ขาว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้โห ข้างหน้าตกใจหมด ระวังไอ้เจ้าไม้ฮอนนี่มันตีเราตุ๊บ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 นะต้องรีบเดิน ต้องระวังว้ายโดนตี โอ้โหเดินไม่หลบหลีกเลี่ยงเลยแต่ซื่อเอ้ยฉันไม่ได้ซื่อนะเจ้าควาย แค่ต้องเดินระวัง อ่าพอเขาไปแล้วเอ้าทำไมตายอีกอะ ทำไมตายอีกอะนั่นดิต้องค่อยๆไปมั้ง เอ้า อ๋อฝามันยังไม่ขึ้นก็เลยไปไม่ได้ โอ้โหไม้อันนี้มันจะตีเราแบนแต่ละแต่แต่สมองแตกแน่เลยว่ะไส้แตกแน่เลยอะไปกันเถอะ โอ้โหต้องให้มันขึ้นไปให้หมดก่อนนะแล้วเราก็จะเดินไป อ่าแล้วก็รอคอย หอคอยตึกนี้มันช่างสูงเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เสียงกระทืบดังมากเลยกับคนกระทืบเท้าจริงไหมเจ้าควาย จริงสิแจ๊คอุ้ยข้างหน้าของเรานี่คือ Pop It ใช่ไหมอะ Pop It พี่มีหลายอันเลยอะซื้อมาเล่นหลายอันเลย ถ้าใครอยากรับชมเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดู แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะแชทต้องรอก่อนนะรอได้หรือเปล่าถ้ารอได้ก็พิมพ์กันนะ วิข้างหน้าของเรานี่ตัวอะไรอะแมวน้ำหรือว่าสิงโตทะเลเนี่ยเป็นไข่เลยอะ น่ารัก คิดว่าน่าจะเป็นแมวน้ำนะคะ ดูดิขาวๆแถมยังกระโดดเด้งดึงอีกด้วยกระโดดตรงหัว อุ้ยทางเดินของเราตรงนี้เป็นสีรุ้งนะสีแดงสีส้มสีเหลือง เขียวอ่อนเขียวเข้ม ฟ้า น้ำเงินชมพูอ่อนชมพูเข้มวู้ฮู้ ไอ้ ตกตกเกือบตก อีกนิดเดียวเราก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะทุกคนทาง วิทางนี้ทางกระโดดตรงเชือกนี้มันจะมีสีแดงสี่เหลี่ยมมีแค่สีแดงกับสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ ปึ๊บ ไปจะถึงแล้ววู้ฮู้ เร่งมือด่วนโอเค เอิร์ธกด อุ้ยอันนี้เหมือนกรองเลยอ่ะมีแดง เหลือง อันนี้ออกเหลืองอมส้มแล้วก็ สีครีมสีฟ้า ชมพูม่วงวู้ ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงข้างบนแล้วนะอีกอุ้ยใกล้แล้ว มาแล้วเจอลูกบอลเด้งดึงอุ้ยตรงกลางเป็นสีขาวด้วยแล้วก็มีเหลืองมีแดงมีฟ้ามีส้มมีเขียวนะคะ อ๋อแล้วก็ม่วงด้วยลืม ก็ข้ามไปลูกบอลเด้งดึงอันนี้สมัยตอนเล็กๆที่เคยเล่นนะสนุกชอบมากเลย ใครอยากเล่นโหลดเข้ามากันได้นะเกม Roblox ค่ะ เป็น map เอ็ม อาร์ ของเจ้าหมาจิ้งจอกมั้งไม่ก็หมาป่า วิเราเข้ามาในอุโมงค์กำแพงแล้วพื้นมีสีอะไรบ้างอ่ะก็สีเหมือนลุงกินน้ำนั่นแหละเออ ไปเดิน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  ระวังเหยียบเลเซอร์นะคะตรงนี้ต้องข้ามเหยียบให้ดีๆ เหลือชั้นบนแล้วปิ้วอันนี้คือเห็ดเด้งดึงนะตรงกลางมันจะเป็นจุดขาวๆแล้วก็มีสีแดงนะคะ ตรงข้างล่างนี้มันจะเป็นขามันนะคะสีขาวๆเห็ดกินไม่ได้นะเห็ดมีพิษแต่เห็ดบางชนิดกินได้นะคะต้องดูกันให้ดีๆนะทุกคนเป็นห่วงแชททุกคน วิทางเดินตรงนี้มันเป็นสีฟ้าด้วยเขียว ส้มน้ำเงิน แล้วก็เหลืองวิเขียวแก่ ข้างบนอันสุดท้ายสีขาวอย่าบอกนะว่าจะถึงเส้นชัยแล้วอะยูฮู สีแดง เขียวอ่อนๆอมขาว น้ำเงินชมพูอ่อน เขียวอ่อนวู้ฮู้ แสดงว่าถึงเส้นชัยแล้วนะ หรือว่า โอ้ my god หรือว่ายังมีอีกอะ ถ้ามีอีกก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราต้องต่อสู้ด้วยการใช้ปืนมาขู่มันนะคะ มาแล้วไอ้เจ้าตัวประหลาด แกเป็นจิ้งจอกใช่หรือไม่ ต้องต่อสู้นะคะ ตอนนี้ต้องต่อสู้ ฉันเป็น เอ็ม อาร์ นี่ยังไงล่ะ ฉันจะสู้กับแก โอ้โห คิดว่าจะสู้กันได้งั้นหรือ ไม่แน่ ไม่แน่ ฉันต้องหนีแกไปให้ได้ ไม่แน่ ไอ้หอคอยเร็วชั่ว สำเร็จแล้วยูฮู ต้องไปข้างบนนั้นใช่ไหม ดูซิว่าเราจะเดินไปทำอะไร ข้างบนของเราน่าจะเป็นเส้นชัยแล้วนะคะแชท เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ไป ปีนขึ้นบันได โอ้โห สูงมาก แต่เป็นสีรุ้งด้วยชมพูเหลือง หอคอยมีแสงชมพูเหลือง น้ำเงินแดง ฟ้า เขียว ขาว ส้ม ชมพูอ่อน ยู เราถึงเส้นชัยแล้ว เย้ ทำสำเร็จแล้ว ก่อนที่จะจากไปนะ ที่จะพามาเล่นสนามกันก่อนนะคะ คุณหนีหอคอยจากเจ้าตัวประหลาดนั้นคุณทำได้ คุณทำสำเร็จ คุณชนะแล้ว ยูฮู ก่อนจะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะพามาเล่นสนามกันก่อน อ่า สไลเดอร์ สไลเดอร์ จะพามาเล่นสนามกันก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะไป โอเค ติ้ง ติ้ง โอเค โอเค เล่นสนามเสร็จแล้ว พร้อมจะไปแล้ว โอเค มา เดี๋ยวบอกลากันตรงนี้ ยืนตรงหน้าสนาม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็สามารถหลบหนีมาจากหอคอย ไม่เจ้าหมอปลาก็จิ้งจอกนั้นได้แล้วนะคะ จากเจ้า M เอ็ม อาร์ ดิสจัดได้แล้วนะคะทุกคน ยูฮู ยูฮู ยูยูฮู โอเคค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกแบบนี้อีก ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกมอื่นๆ เกมไหนๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run Cookie Mama หรือเป็นเกมอยากให้แต่งงานกัน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปในช่อง YouTube ของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดให้พี่ใจด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยู่แบบนานแล้วไปพักหูพักตาก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้านะนะคะ รักแชร์แล้วน้องๆทุกคนนะคะ พี่ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้า บ๊ายบา วันนี้เราสนุกมากๆพอแล้วล่ะเจ้าควาย ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะรีบกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่เรานะ โอเคงั้นไปกันเลย บ๊ายบาย